สวัสดีครับพบกับ vivo t วัน ห้า จี นะครับ เป็นมือถือซีรีส์ใหม่จากทาง vivo ตัวนี้เนี่ยเน้นเรื่องของเกมมิ่งแล้วก็เรื่องของสเปคที่สูงกว่าปกตินะครับ แต่ก็วางจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์แล้วก็ brand shop เท่านั้นนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเขามากับหน้าจอ หกจุดสี่สี่ นิ้ว เป็นจอ AMOLED เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เป็นจอเดียวกับ vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี นะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยก็เรียกว่าลื่นไหลสุดๆนะครับ สามารถตั้งค่าได้ทั้ง หกสิบ หรือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัว enhancement ด้วยเนาะ ตัวเครื่องค่อนข้างบางนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C ลำโพงคู่แบบสเตอริโอบนล่างนะครับ แล้วก็มีปุ่ม power ด้านข้าง ฝาหลังเนี่ยเป็นฝาหลังแบบพลาสติกโพลีคาร์บอเนตเหมือนกันนะครับ มีเรื่องสองสีก็คือ Turbo Black แล้วก็ Turbo Cyan นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสี Cyan ซึ่งก็สวยดีนะครับ มุมซ้ายบนคือกล้องความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี Ultra Wide แล้วก็ Macro นะครับ พร้อมแฟลช แอล อี ดี เรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยรองรับทั้ง ห้า จี นะครับ แล้วก็ สี่ จี แอล ที อี ซึ่ง ห้า จี เนี่ยรองรับแบบ Dual SIM ด้วย ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด เจ็ด แปด จี ห้า จี นะครับ แล้วก็รองรับ จี พี เอส อะไรต่างๆ ครบ นอกจากนี้รองรับ Wi-Fi หก นะครับ Bluetooth ห้าจุดสอง แล้วก็รองรับ โอ ที จี รวมถึง Cast จออะไรต่างๆ ด้วย แต่ไม่มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ ถูกถอดออกไป ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ รุ่นนี้มากับ Android สิบสอง ครอบด้วย Funtouch โอ เอส เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานต่างๆ ก็จะเหมือนกับ vivo วาย สามสาม ที ที่เคยรีวิวไปนะครับ ก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ ค่อนข้างครบ ทำงานลื่นนะครับ ด้วยจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เอง แล้วก็เรื่องของการ Optimize ที่ vivo ทำมาค่อนข้างดีนะครับ ก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ครบ รวมถึงลงแอปพลิเคชันผ่าน V App Store หรือ Play Store ได้ตามปกตินะครับ ทั้งแอปพวกเกม พวก Utility ต่างๆ นะครับ สามารถลงได้ทั้งคู่เลย แล้วก็มีฟีเจอร์เสริมอื่นๆที่เรียกว่าครบมากๆนะครับ ทั้งเรื่องของธีมที่สามารถเปลี่ยนธีม Wallpaper รวมถึงฟอนต์ได้นะครับ มีฟอนต์ไทยด้วยนะครับ แต่ต้องซื้อเอานะ จริงๆก็ไม่แพงนะครับ ถ้าใครชอบก็สามารถซื้อเพิ่มได้ อุดหนุนศิลปินไทยนะครับ แล้วก็มี Easy Share ที่เอาไว้ถ่ายโอนไฟล์ข้ามเครื่องได้นะครับ ข้ามรุ่นได้อีก มี iManager ตัวนี้เป็นตัวจัดการระบบของตัวเครื่องนะครับ ก็สามารถเช็ค Diagnostic อะไรต่างๆ ได้ สามารถโคลนแอปได้ สามารถล็อกแอปได้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบการใช้งานต่างๆ Gesture and Motion ครบนะครับ แน่นอนว่าคุณสามารถปาด สาม นิ้วลงเพื่อทำการแคปจอได้รวมถึงแคปหน้าจอแบบยาวได้นะครับ รู้สึกว่าจะมีคนถามอยู่ในเมนต์นะครับ แน่นอนว่าสามารถทำได้ครับ แล้วก็แคปหน้าจอแบบวิดีโอได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นอย่างตัวนี้ เพิ่มแรมทิปได้นะครับ สูงสุดถึง สิบสอง กิก แปดบวกสี่นั่นเอง ส่วนความจุเนี่ยเขาใส่มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซึ่งก็เหลือเฟือการใช้งานทั่วไปนะครับ ส่วนคำถามที่ว่ารองรับ Netflix แอล วัน ได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ รองรับแบบ Full เอช ดี สามารถดูได้แบบคมชัดนะครับ แต่ไม่รองรับ เอช ดี อาร์ นะครับ จริงๆก็สามารถดูได้โอเคนะครับ แล้วก็ลำโพงรุ่นนี้เป็นสเตอริโอคู่ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใช้งานได้ดีครับ
In the name of the ancestors and the righteous, I sacrifice my immortality.
เรื่องเกมผม test กับ Genshin Impact แล้วนะครับ ก็ปรับกลางๆ ปรับ หกสิบ เฟรมด้วยนะครับ สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็ภาพสวยด้วย ซึ่งความร้อนถือว่าไม่เยอะนะครับ จริงๆเขาจัดการเรื่องพลังงานหรือความร้อนค่อนข้างดีเลย คือมีเรื่องของ Vapor Chamber ต่างๆนะครับ คล้ายคลึงกับรุ่น flagship เลยนะครับ นอกจากนี้เขามีเมนูอย่างที่เห็นนะครับ เป็น Pop Up ที่สามารถตั้งค่าพวก Notification นะครับ หรือ Pop Up App ต่างๆ ได้ค่อนข้างหลากหลายเลย แล้วก็สามารถเล่นเกมต่างๆได้ลื่นนะครับ จริงๆ รุ่นนี้เนี่ยผมว่าเขา optimize เรื่องของการ gaming เล่นเกมอะไรต่างๆ ได้ดีนะครับ แล้วก็ภาพชัดด้วยนะ ได้ antutu Benchmark ได้ ห้าแสนสี่หมื่น นะครับ ถือว่าสูงมากนะครับสำหรับ Snapdragon เจ็ด เจ็ด แปด จี นะครับ ตัวนี้มากับ แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ โดย Storage ใช้ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับ ก็เป็นมาตรฐานที่ดีเลยสำหรับราคานี้ มาต่อกับกล้องนะครับ รุ่นนี้มากับกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อม Ultra Wide แปด ล้านเนาะ มี macro นะครับ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ ซึ่งเมนูการใช้งานต่างๆ เหมือนกับ vivo วาย สามสาม ที เนาะ มีพวกฟีเจอร์หรือฟิลเตอร์ต่างๆ ครบ ซึ่งคุณภาพรูปถ่ายก็ผมว่าน่าจะอยู่กลางๆนะครับ แต่จริงๆ เรื่องของ White Balance ก็มีปัญหานิดนึง คือถ้าถ่าย Night Mode หรืออ่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความฟุ้งเกิดขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ต้องรอซอฟต์แวร์ Optimize อีกที แต่ภาพรวมก็สามารถถ่ายได้ดีครับ Contrast ไม่จัดสีสันไม่จัดจนเกินไป สีสันโอเคเลยทีเดียว ก็เอาไว้ลงโซเชียลหรือแต่งต่อได้นะครับ ก็ภาพรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะกับราคานี้นะครับ รวมถึง Night Mode ด้วย ก็ถ่ายหรือเก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ สมเหตุสมผลแหละกับมือถือราคาประมาณหมื่นต้นๆ เช่นเดียวกับโหมด Portrait นะครับ สามารถทำหน้าชัดหลังเบลอได้ค่อนข้างเนียน อันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับการถ่ายคนนะครับ เช่นเดียวกับวิดีโอนะครับ สามารถถ่ายได้สูงสุดถึง โฟร์ เค นะครับ ก็ถ่ายแบบที่แสงน้อยอย่างเงี้ยทำได้ดีเหมือนกัน ครับสำหรับ vivo t วัน ห้า จี ก็เป็นซีรีส์ใหม่จากทาง vivo นะครับ ตัวนี้เน้นขายออนไลน์แล้วก็ brand shop เท่านั้นนะครับ เห็นว่าเขาลดกำไรลงนั้นลด margin ลงเพื่อทำราคาได้ถูกลงนะครับ กับสเปคหน้าจอ AMOLED เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Snapdragon เจ็ด เจ็ด แปด จี นะครับ กล้อง หกสิบสี่ ล้าน แล้วก็ตัวเครื่องบางรวมถึงชาร์จ หกสิบหก วัตต์ด้วยนะครับ ที่ถือว่าสูงมากๆในระดับนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคครับ กับราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งเขาจะวางจำหน่าย Exclusive เฉพาะ Shopee เท่านั้นนะครับ ส่วน vivo t วัน เอ็กซ์ ที่ถูกกว่าจะวางจำหน่ายผ่าน Lazada เนาะ ก็วางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นตัวจริงก็ลองไปเล่นในงาน Mobile Expo ได้ที่บูธ Lazada นะ